สี่ขั้นตอนง่ายๆในการเปลี่ยนความรู้เป็นคอร์สสอนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอา สี่ ขั้นตอนง่ายๆมาให้นะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนความรู้นะคะ ไปทำคอร์สสอนออนไลน์ หรือว่าจะรับเป็น private ฟังคลิปนี้นะคะ เพราะต้องขอบคุณคำถามใน inbox วันนี้นะคะ พี่เขาบอกว่า ผมนะคะ อยากทำคอร์สออนไลน์ขายนะคะ แต่จับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มยังไง และที่สำคัญคือเคยทำแล้วแล้วมันขายไม่ได้อ่าวันนี้ก็เลยจะมาให้เลยสี่ขั้นตอนนะ เริ่มต้นทำคอร์สออนไลน์ให้ขาย ง่าย ขายได้นะคะ แล้วก็ขายดีต่อเนื่องโอเคไหมคะ ฉะนั้น อะไรล่ะที่มันจะทำให้เราขายง่าย ขายได้ ขายดีต่อเนื่อง นั่นก็คือต้องมีตลาดรองรับหรือข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเลือกเรื่องที่ตลาดต้องการหรือตลาดรองรับค่ะ คนสนใจค่ะนะคะ วันนี้นะเราอาจจะชอบในส่วนของ อยากจะทำเรื่องที่นะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จินจะเจอพี่ๆน้องๆที่มาอยากทำเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ อยากทำเกี่ยวกับการโค้ชอยากออกมาให้คำปรึกษาผู้คนช่วยปลดล็อกนู่นนั่นนี่โอเคทำได้นะคะ แต่ต้องยอมรับว่าเราหน้าใหม่คนใหม่เนี่ยนะคะต้องใช้เวลาในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนิดหนึ่งในเรื่องของการปลดล็อกบางอย่าง ในเรื่องของการ เปลี่ยน mindset ในเรื่องของการออกมาโค้ชนะ อะไรต่างๆพวกนี้นะคะต้องยอมรับ ฉะนั้นใช้เวลานิดนึงอาจจะไม่ได้ขายได้ทันทีแต่ขายได้แน่นอน แต่คุณต้อง ต้องสร้างตัวตนทำคอนเทนต์ก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้ขายได้ทันทีแต่นะหัวข้อหรือเรื่องที่ตลาดเขา ซื้อง่าย นะคะขายได้ไว นะคะแล้วก็ขายได้ต่อเนื่องนั่นก็คือตลาดของ how to ค่ะ how to คือวิธีการอะไรสักอย่างที่ทำให้ชีวิต เขา นะว่าที่ลูกค้าง่ายขึ้น สะดวกขึ้น นะดีขึ้นเก่งขึ้น เช่น ถ้าทำในตลาดของเวลนะคะสอนสร้างรายได้อะไรสักอย่างมีวิธีการสอนสร้างรายได้อะไรสักอย่างทำให้เงินในบ้านเพิ่มขึ้นกระเป๋าอ้วนขึ้นนะคะอันนี้ก็ขายได้นะไม่ว่าจะสอนหาเงินแบบนั้นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งสอนทักษะบางอย่างที่ทำให้เงินเขาเพิ่มขึ้น ไปเสริมธุรกิจบางอย่างที่ทำให้ ธุรกิจเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นั้นการเลือกหัวข้อนะคะเลือกหัวข้อที่ใช่ ถ้าเป็นหัวข้อสไตล์ how to ได้ก่อนจินแนะนำหัวข้อนั้นเลยนะคะแนะนำหัวข้อนั้นเลย แต่หัวข้อเชิงแบบ mindset แรงบันดาลใจการออกมาโค้ชต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าทำได้ค่ะ แล้วเวลาทำได้นะ ตลาดในกลุ่มนี้ค่ะ เขาพร้อมจ่ายนะคะ กลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง mindset เนี่ย พร้อมจ่ายแล้วก็ชาร์จราคาได้ดีด้วยนะ จะเอาเข้าจริงๆนะ โอเค หัวข้อสำคัญ ฉะนั้นลองกลับไปเช็คหัวข้อ สอง วางโครงสร้าง รวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาซะนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากอะไร เพราะถ้าคุณเป็นคนที่มือเปื้อนจริง มีประสบการณ์จริงๆ มีความรู้เรื่องนั้น มีทักษะเรื่องนั้น โดยเฉพาะมีผลลัพธ์หรือเรื่องเรื่องนั้นที่คุณจะเอามาทำเคยแก้ปัญหาให้ตัวคุณเองได้ก่อน จากจุด A ไปจุด B การวางโครงสร้างไม่ได้เป็นสิ่งที่มันยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย A ไป B อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นพอถึงจุดที่ B ชีวิตเขาจะดีขึ้นเรื่องอะไร ถ้าเรื่องการเงินเขาสามารถที่จะทำเงินได้ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เอาออกมาเขียนวางโครงสร้างรวบรวมเรียบเรียงซะว่าคนคนหนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะนะคะเปลี่ยนชีวิตด้วย how to ที่คุณเอาออกมาทำเนี่ยนะคะเขาต้องรู้อะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง เขาต้องคิดยังไง เขาต้องทำอะไรเป็นบ้าง แล้วมีเวิร์กช็อปมีการบ้านอะไรไหม ถ้าพูดให้เป็นหมวดหมู่ก็คือ หมวดหมู่ของวิธีคิด หมวดหมู่ของวิธีการ หมวดหมู่ของเวิร์กช็อปหรือการฝึกฝนนั่นเองนะคะ ก็มารวบรวมเรียบเรียงวางโครงสร้าง แล้วก็รวบรวมเรียบเรียงซะนะคะ และขั้นตอนที่สามก็คือการอัดให้เป็นคอร์สสอนออนไลน์ จินจะบอกว่าคนใหม่นะคนใหม่หน้าใหม่บางทีเรามองว่าเปิด private เลยนะคะ คุยหนึ่งต่อหนึ่งง่ายดี อันนี้ก็ง่ายจริงๆ ง่ายจริงๆ แต่แต่แต่จินจะบอกว่าเวลาเราคนใหม่เนี่ยนะคะ เกิด private เยอะๆ ก็ manage เวลาหรือการแก้ปัญหาบางทีนะคะ ทั้งเรื่องของเขาทั้งเรื่องของเราปนกันไปหมด <laughs> นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีคอร์สเป็นคอร์สสอนออนไลน์เราอัดไว้แล้วนะคะ เป็น อี พี อี พี อี พี ไว้แล้ว หน้าที่เราคือทำ marketing ขายสินค้าหนึ่งชิ้นนั่นก็คือคอร์สออนไลน์ของเรานั่นแหละนะคะ แล้วพอเราขายคอร์สออนไลน์ไป คอร์สออนไลน์ก็จะผ่อนแรงเนาะ ผลิตครั้งเดียวขายได้หลาย ๆ ครั้ง แต่ในขณะเดียวกันระหว่างทางมีคนมา private consult กับเรา เราก็ให้ private consult ไปนะคะ พอ private consult แล้วก็แถมคอร์สออนไลน์ให้ทบทวนก็ยังได้เลย เห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ยังไงจินก็เชียร์นะ อัดคอร์สออนไลน์ได้อัดก่อนก็ดีค่ะนะคะ และขั้นตอนที่สี่สุดท้ายเลยนั่นก็คือการทำการตลาดหรือว่าทำการตลาดผ่านคอนเทนต์หรือ content marketing เพื่อสร้าง personal brand มีสองคำอยู่ในคำเดียวกันคือคอนเทนต์บวกกับ marketing ฉะนั้นหลายคนเข้าใจว่าการทำคอนเทนต์คือการออกมาโพสต์โพสต์โพสต์ไม่ผิดนะคะ แต่นะคะถ้าจะทำให้เกิดยอดขายทำให้เกิดรายได้ มันจะต้องเป็น content marketing หรือคอนเทนต์ที่เป็นการตลาดนั้นคอนเทนต์มาการตลาดนะคะต่างจากคอนเทนต์ทั่วไปยังไงต่างค่ะ content marketing จะต้องมีกลยุทธ์นะคะในการทำคอนเทนต์นะคะในการวางกลยุทธ์หรือ strategy เพื่อที่จะให้นะคะเกิดนะคะผู้คนได้รู้จักจดจำเชื่อใจไว้ใจซื้อสินค้าของเรานะคะเอาไปบอกต่อนะคะหรือกลับมาซื้อซ้ำมันมีกลยุทธ์ของการ สื่อสารผ่านคอนเทนต์หรือที่เรียกว่า content marketing อยู่มันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะโพสต์อะไรก็ได้นะคะฉะนั้นสี่ขั้นตอนนี้ลองเช็คดูค่ะว่าครบไหมซึ่ง จินไม่ได้ห่วงเรื่องของการผลิตเนาะเพราะหลายคนไปเรียนคอร์สมาหรือว่าหลายคนรู้อยู่ว่าคอร์สสอนออนไลน์มันก็คือคลิปวิดีโอ นะคะคลิปวิดีโอที่เราอัดแล้วใส่ใน Facebook กลุ่มปิดแต่ทำแล้วขายไม่ได้เหมือนพี่ผู้ชายท่านนี้ที่ปรึกษาวันนี้นะคะลองกลับมาเช็คนะคะเรื่องของการทำการตลาดดูนะคะซึ่งรายละเอียดของการทำการตลาดผ่าน content marketing เดี๋ยวจะค่อยๆเอามาแชร์เอามาเล่าให้ฟังอาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆที่พี่มองข้ามไปหรือว่าคุณเอ๊ะคิดว่ามันมันไม่สำคัญและจำเป็นแต่จริงมันจำเป็นเดี๋ยวจินค่อยมาให้ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะลองเอาไปปรับใช้ดูนะสี่ขั้นตอนง่ายๆในการเปลี่ยนความรู้ทำคอร์สออนไลน์ให้ขายได้ขายง่ายและขายดีต่อเนื่องนะคะนั่นก็คือ เลือกเรื่องที่ตลาดต้องการหรือเรื่องที่ใช่นะรวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาซะแล้วก็ผลิตเป็นคอร์สซะนะคะอัดคลิปไปวางใน Facebook กลุ่มปิดนะคะก็ถือว่าเป็นห้องเรียนออนไลน์แล้วก็ทำการตลาดซะนะคะเอาล่ะคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ